คำเตือนช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องโอปอพารวยปอพารวยปออีไตนะครับผมแฟนเพจนะครับโอปอพารวยเพจจริงแล้วก็เสี่ยโอปอนะครับครับวันนี้เราอยู่ที่วัดปู่เครือเขาหลงนะครับโอ้ไม่ได้มาหาปู่นานเลยเป็นปีเลยนะฮะ ครับ วันนี้ได้มีโอกาสผ่านมาทางนี้นะครับผมได้เดินทางมาทางนี้ก็เลยแวะหาปู่ก่อนพอดี จังหวะที่ปู่บอกว่างวดที่แล้วนะฮะงวดที่แล้วญาติโยมแถวบ้านฝันนะครับได้หกเก้าศูนย์นะครับคนขายลอตเตอรี่นะฮะ ปู่ก็เลยมาเล่าให้ฟังเนาะวันนี้จะมาเอาเลขสูตรปู่นะครับ ปู่ก็ถูกเป็นประจำเลยนะสำหรับแนวทางปู่เนาะเป็นเลขสูตรนะครับ เอฟ ซี ครับเป็นเลขสูตรปู่เครือเครือเขาหลงคงจะจำกันได้นะครับ ครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับตอนนี้ก็มีเพจปลอม โอ้เยอะเลยนะครับผมยังไงเพจจริงช่องจริงคือไม่วางเว็บการพนันนะครับ เอฟ ซี ครับ นะฮะ ไม่เข้ากลุ่มไม่เสียเงินนะครับผมถ้าเกิดเสียเงินนี่เป็นกลุ่มปลอมนะครับเนาะกลุ่มจริงคือไม่ปรับเว็บการพนันนะครับไม่สนับสนุนเลยนะฮะในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับผม เดี๋ยวหาแนวทางอย่างเดียวหาแนวทางฝากพ่อแม่พี่น้องถ่ายไปเพื่อความบันเทิงให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมนะครับ ไปเดี๋ยวเราจะไปพูดคุย กับปู่เครือเขาหลงกันครับเดี๋ยวตามแอดมินมาครับ ตัวเลยเหรอครับปู่
เออจุงเขาไปปล่อยผ้า
คือฝัน ไทบ้านบ่ปู่
ที่บ้านเขาเป็นเจ้ามือ
อ้าคือฝันแม่นแท้นี่
ตัวตัวไหนครับปู่ครับ
เขาพันเดือนหกเก้าศูนย์
หกเก้าศูนย์
นะ
โอ้ตรงๆเลยนะปู่เนาะ
เขาพันเดือนเขา
อืม
เขาเดี๋ยวรถไม่ใช่
อืม
ผู้จับกินกันมัน
บ่ได้ผู้ละหลาย
จับกินกันหัน
ครับเขาเขา
พวก ศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ด
อืม
มันหานมาออกศูนย์หกหกศูนย์
ครับ
แต้มเดียวปู่
ศูนย์แปด
มันมันออกตัวเก่าตัว
มันบอกเก้าศูนย์ถึง
ครับ งวด
บนมันเก้าศูนย์
งวดงวด
ล่างมันหลง
งวดที่แล้วเขาฝันได้หกเก้าศูนย์เลยเหรอครับปู่
งวดที่ผ่าน ตัวมือ
โอ
เขาเป็นตัวมือ้ นี่ค่ะ
ครับโอ้ยเขาฝันแม่นเนาะ
เขาพันเนี่ย
ครับ อืม
เนี่ยวันนี้
เบิกทรัพย์ขอสมุดให้ปู่เขียนหน่อย
นี่มาหาเจ็ด หาเจ็ดหาสี่
ครับงวดนี้ ปู่คำนวณแล้วเหรอครับผม
ผมบ่ได้คำนวณยากหรอก
ฮะ
มันออกมาก็แม่นรถนี่
ว่า
นี่จำมาใส่นี่รถ นี่เลื่อนมันบ่น้งวดมันพูดกับผิด
โอ
เนี่ย พูดศูนย์เจ็ดเนี่ยศูนย์เจ็ดมันออกหกศูนย์ ล่าง
อืม งวดนี้มาศูนย์อีกติปู่
เนี่ย
ครับ
ศูนย์มาคือเก่า
เดี๋ยวนี้ปูนมาแปดศูนย์ แปดศูนย์แปดศูนย์มันออกเอาศูนย์เลย มันมาตัวหนาห้ามัน
อืม
ยังบิน เนี่ยมัน
งวด งวดนี้
งวดต่อไปเนี่ย
งวดนี้มีตัวไหนครับปู่ครับ
นี่นี่นี่ วันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่ง
หนึ่งด้านล่าง ห้า
ครับ
เจ็ดห้าเจ็ดห้าสี่
ห้าเจ็ดกับห้าสี่
อืม
ห้าเจ็ดห้าสี่ งวดนี้บ่ค่ะปู่
งวดนี้ละ
อืม
ศูนย์มันมาล่างอีก
ศูนย์มาล่าง
อืมขันหกขันหกว่านี่มาหกหนึ่งสิ
หกหนึ่ง
อืม
หกหนึ่ง
นี่หกหนึ่ง
แล้วศูนย์ล่ะครับปู่ศูนย์ศูนย์อะไรครับที่ปู่ว่าศูนย์มา
ขันศูนย์นี่ขันศูนย์มามันมา ศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ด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 
ศูนย์เจ็ด ล่างหรือบนครับศูนย์เจ็ดนี่
อ่า ล่าง
ล่างศูนย์เจ็ด
แต่เก่า แต่หกนี่ขึ้นบนแท้ๆนี่ขันมา ขันมามาหกหนึ่งสิ
อืม หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่งมันมาสิ
สามตัวคือศูนย์หกหนึ่ง
อ่า มันมามันมาจังซั่น
อืม ครับ
มีเท่านั้น
เอาแล้วแล้วคนที่ฝันได้หกเก้าศูนย์เขาได้หรือยังครับปู่ครับ
เขาบ่ใครฝันนี่เขาก็ฝันงวดเดียว
สามตัวเลย
อืม
ตรงๆเลยเหรอครับ
อยู่หน้าเขาเลย ไอ้พ่อนเขาบอกซุ่มหลาน
โอ้
เขาก็ซื้อแต่ซุ่มพี่น้องเขาเขาได้
ครับ งวดงวดนี้เขาได้หรือยังครับปู่ครับ
ถ้าเขาเป็นเจ้ามือนั่น ไม่ได้ถามเขา
โอ้
มันนี่เขาบ่บอกหรอกเขาเป็นเจ้ามือ
ครับ
เขาเป็นเลขฝันบ่ค่ะ
อืม
อืมเรียกฝันเขา
แต่ของปู่นี่เป็นเลขสูตร
ของปู่เป็นสูตรคำนวณคำนวณเอา
เรียกพูด เรียกจับได้กันหมด ไปขันมัน
ปู่บ่ฝันบ่จ้า
บัวบ่ฝันตะเกียงจะมึงอยู่นี่อยู่กับหมองมันเผา
อืม
ศูนย์มามันอยู่มา
ปู่กำลังสร้างอิหยังนั่น
ศูนย์ ห้าศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
อ่า
อันนี้คือบ่มีมาเติมเลย
พอสักดีมาศูนย์เจ็ดที่ลัง
ศูนย์ห้าด้วยเหรอครับปู่
ลัง
ศูนย์ห้า ศูนย์ห้าล่าง
อืม
มาอีกแล้วเจ๊ดวงเจ้า
มันเป็นอื่นบ่ได้ดอก
อืม
<laughs>
เป็นสูตรคำนวณนะครับ
อืม
ของปู่
มันเป็นตัวอื่นไปบ่ได้
ครับ
มีเท่านั้นคันอื่นกับ
คือไม่ไม่ฝันและคำนวณอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับปู่
มันมัน มันผีบ่กล้ามาใกล้มีแต่ไล่ผี
<laughs>
ผีเขาจะซ่องมีแต่ไล่เขาหนี
ไล่หนีอย่างเดียว
อืม
อืม แต่ว่าคันเขาจะมา
มันยังอยู่ดอก
สะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตากับปู่นี่ก็ได้ อาบน้ำมนต์จั่งซี้บ่ค่ะปู่
น้ำมัน อ่ะ
เสริมดวงดวงตกจั่งซี้เนาะ
ซุ่มดวงตกซุ่ม ขึ้นดวงบ่ดีตกบ่ดีตกลาหู
อื
ค่ะ
ดวงจันทร์ตกค้นข้อขาด
ม ครับ
ตกหนักตกหนักว่าเทวดาแก้ว่าได้ก็ตัวใครตัวมัน
ตัวใครตัวมัน
อืม
ตัวเจ้าส้ม ตกบ่ดี
คันบ่มีโชคมีลาภจักเที่ยเด้ปู่ เสริมดวงได้บ่จ้า
ก็มาอาบน้ำนี่ครับ
อาบน้ำมนต์
นะก็มาเสื่อนเจ้ากรรมนายเวรเขาหนี
อืม
อืม
พวก
เออ
คือว่าเรา นอน
ค่ะ
ละเมอ ว่าเราไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่แล้วทีนี้เราละเมอเฮ้อจังสิ
อือ
จ้า
ควรน้องเขามาว่าท่าน
อืม
มาก็เข้าไม่ได้
ครับ
เพราะขวัญเราไม่ครบเราทีนี้สามสิบสองขวัญ ชั่วเราไปทำงานที่อื่นที่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วไอ้พวกวิญญาณเลื่อนลอยพวกไม่มีญาติก็มาเข้าเราหรอก
โอ้โฮ
แล้วอย่างพวกตายเสื้อดงเสื้อแดงพวกเนี้ย
ครับ
อืม
ไอ้พวกญาติพี่น้องเขาว่าไปทำงานไปกลับมาอย่างเงี้ย
ผี
ที่เขาไปฆ่าถิ่มฆ่าอย่างเงี้ย
สัมภเวสี
ครับผม
บัดมัน บ่ได้ทำบุญ แกเขายังไปหาที่กับวิญญาณเลื่อนลอยขึ้นแม่งหอยวับวับจะมาหาเกิดก็เกิดมาไหนเขาอัดรู้อัดลังหมดแล้ว
ครับ
อืม เกิดบ่ได้บ่ค่ะปู่แนวนั้น
ไม่ได้แล้วเขาไปเห็นมันหมดแล้วไปเกิดใส่ละ
อืม <chuckles>
อื ม
ถ้าไปเกิดกับพวก นักร้องพวก นั่นก็ไปใส่ถุงดำไปทิ้ง
อื
ก็มดแดงเจาะตาตายอย่างนี้สั่น
ม
มันไม่ทำบุญทำอะไรหาก็ นั่นแหละพวกวิญญาณพวกนั้นมาเข้าเราทีนี้
ครับ
พวกวิญญาณเรามีครบสามสิบสองนะ
อ๋อ
ก็เหมือนเราไปเช่าบ้านเนี่ยหลังไหนว่างเราก็ไปเช่าอยู่ ไอ้หลังไหนไม่ว่างเราก็ไม่ได้เข้าก็เหมือนกันกับวิญญาณที่เลื่อนลอยวิญญาณที่ไร้ญาติพวกสัมภเวสีนะ
ครับ อ
มันก็มาเข้าร่างเรากลับมาบ้านจำบ้านเลขที่ไม่ได้แล้ว
ืม ครับ
ไม่เคยกินเหล้ากินเหล้าไม่เคยเล่นยาก็เล่นยา ไม่เคยด่าพ่อด่าแม่ก็ด่าแล้วเพราะมันไม่ใช่วิญญาณเก่าของเรา
อื
พวกไร้วิญญาณพวกผีไม่มีญาติที่เขา
ม
ไปเกิดไปขันไม่ได้เขามาเข้าเรามาเข้าร่างเรานะ
ครับผม ก็มาทำ
ก็สังเกตดูไหมตามบ้านเราเน่ะที่บ้านหมู่บ้านเราอย่างเงี้ย
พิพิธี ครับ เปียทำ เราก็ทำพิธีอาบน้ำมนต์
คน
อย่างงี้เหรอครับปู่
เออมาอาบน้ำมนต์ก็มาเชิญเขาหนีเชิญไป
อื ม
ไม่ได้ไปตีไปฆ่าเขาก็เชิญเขาไป
ครับ
เอาวิญญาณเรากลับมา
อืม ครับเป็น
อืม
อันนี้ อา มาดูตัวเลขกัน
เขาอยู่ดีสมัยก็เลยบ้านเบิดบ้าน้
โอ
อืม
แต่บ้านนี้เป็นที่
ครับผม
ผีต้องผีซูนสิบ่ปู่
นั่นละอยู่เมืองเลยจังซี่ละ อยู่สกลนครเขาไปปัวฮอดพุ่น อำเภอโนนสังแต่ปี
อืม
ไทยสี่หกปี
อืม เป็นความเชื่อเนาะปู่เนาะ
คนเชื่อเขาเจ้าใส่สูไว้มันถือของเขมร
ป่วยบ่เซาจั่งซี้บ่ปู่
ฮะ
ป่วยแปลกแปลกป่วยบ่เซาจั่งซี้บ่จ้า
ซุ่มเป็นผีแปลกๆซุ่มมันไปเฮ็ด
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับของหลวงปู่นะฮะหลวงปู่เครือเขาหลงนะครับ เอฟ ซี ครับ ก็กลับมาแล้วนะครับผมหลังจากที่ท่านไม่เจอท่านนานนะครับเนาะครับ ญาติโยมก็ถูกกันเยอะนะครับผมเขาก็มาเล่าให้ปู่ฟังนะครับงวดที่แล้วก็ หกเก้าศูนย์นะครับแต่ไม่ใช่เลขปู่เนาะเป็นเลขของอ่าญาติโยมนะครับที่เขาฝันนะครับที่คนขายลอตเตอรี่นะครับผมฝันได้หกเก้าศูนย์เต็มๆเลย นะครับวันนี้ก็ได้เลขสูตรของหลวงปู่นะครับมาฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ